ในระดับของสงครามเต็มรูปแบบระหว่างตัวแสดงอื่นใดที่นอกเหนือจากอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยยังคงเป็นไปได้ยาก เพราะงั้นการขยายวงของมันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสงครามตัวแทน เป็นลักษณะสงครามตัวแทนระหว่างมหาอำนาจที่สนับสนุนเบื้องหลังเนี่ยก็จะเป็นไปในลักษณะของการรบเพื่อป้องปราม มากกว่าที่จะรบเพื่อพิชิต อเมริกากับอิหร่านก็กระทบกระทั่งกันมาหลายเคส ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็คือเป็นการขยายวงของการสู้รบเพื่อที่จะจำกัดวงไม่ให้ตัวแสดงเหล่านั้นเข้ามาอย่างเต็มตัวเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีปัจจัยเหนี่ยวรั้งค่อนข้างมาก มาตรการกดดันในทางปฏิบัติ ต่ออิสราเอลเนี่ยมันเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นไต่ระดับไปมากกว่านั้นในบรรดาประเทศอาหรับที่ห้อมล้อมเนี่ยก็จะถูกคำถามเครื่องมือทางการระหว่างประเทศที่ชาติอาหรับเหล่านี้ใช้แล้วค่อนข้างมีพลังอำนาจต่อรองสูงเนี่ยก็คือเครื่องมือน้ำมัน นะครับแล้วในวันนี้เครื่องมือนั้นก็ยังคงใช้งานได้นะครับ คำตอบก็คือว่าวันนี้เรายังเห็นไม่ชัดเลยว่ามันจะยุติลงเมื่อไหร่แต่การพัฒนาการไต่ระดับของปัจจัยเหล่านี้มันจะค่อยๆกดดันบรรดาชาติอาหรับให้ต้องออกตัวแรงมากขึ้นเพื่อให้ยุติปฏิบัติการนี้ให้ได้ที่สุดบรรดาประเทศอาหรับก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้ เพราะจะถูกตั้งคำถามจากประชาชนตนเองนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไง
ค่ะเรื่องของสงครามตะวันออกกลางนะคะมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นค่ะตอนนี้แล้วก็หลายฝ่ายเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแต่ในส่วนของอิสราเอลและฮามาสค่ะอาจารย์ณตอนนี้เรียกได้ว่าผ่านปีใหม่มาครึ่งเดือนแล้วสงครามดำเนินมากว่า100วันอาจารย์ประเมินผลยังไงบ้างคะใครแพ้ใครชนะเราพอจะเห็นภาพกันได้หรือยังคะตอนนี้หรือว่าต้องรอดูต่อไปค่ะ
คือถ้าเราต้องแบ่งเป็น2มิติเนาะครับมิติแรกก็คือทางด้านการทหารเนี่ยดูเหมือนว่าทางฝั่งอิสราเอลก็ดำเนินการตามแผนการได้ค่อนข้าง สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการคือการบุกเข้าไปในกาซานะครับ ทำลายกาซาตอนเหนือได้เรียบร้อยก็บุกลงมาตอนใต้ต่อเหมือนกับว่าทุกอย่างก็เข้าตามแผนที่ต้องการแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยในมิติทางการเมือง นะครับอันนี้ผมมองว่าอิสราเอลค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็อยู่ในจุดที่จะค่อยๆเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องเผชิญกับแรงเสียดทานทางการเมืองจากประชาคมระหว่างประเทศเนี้ย รุนแรงมากขึ้น นะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแรงกดดันอาจจะไม่ได้มากเท่าที่จริงๆมันอาจจะต้องมากขนาดนั้นนะครับเช่นมีการประณามเต็มไปหมดเลยนะครับมีการลงมตินะครับของ สมัชชาใหญ่แห่งสห ประชาชาติเพื่อให้ยุติการโจมตี แต่ก็ไม่ได้มีมาตรการกดดันในทางปฏิบัติให้อิสราเอลเนี่ยหยุดยั้งปฏิบัติการของตนเองนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นแค่อย่างนี้นะครับ จนกระทั่งทางฝั่งแอฟริกาใต้ได้ยื่นนะครับไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนาะ ICJ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าศาลโลกเนี่ยให้พิจารณากรณีการบุกของอิสราเอลว่าเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือไม่ นะครับ แม้ว่ากระบวนการไต่สวนเพื่อหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้อาจจะดูลำบากนะครับอาจจะยังยากอยู่ณตอนนี้ แต่บรรยากาศทางการเมืองที่จะกดดันต่ออิสราเอลก็รุนแรงมากขึ้น เพราะคนที่เห็นด้วยนะครับประเทศที่เห็นด้วยกับการโน้มน้าวของแอฟริกาใต้เนี่ยก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่ามาตรการกดดันในทางปฏิบัติ ต่ออิสราเอลเนี่ยมันเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับไต่ระดับไปมากกว่านั้นในบรรดาประเทศอาหรับที่ห้อมล้อมเนี่ยก็จะถูกคำถาม นะพอแอฟริกาใต้ที่เป็นประเทศไม่ใช่ มุสลิมด้วยกัน ไม่ใช่อาหรับด้วยกัน action แบบนั้นแล้วเนี่ยบรรดาประเทศอาหรับก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้ เพราะจะถูกตั้งคำถามจากประชาชนตนเองนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงนะแอฟริกาใต้เขายังออกอาการขนาดนั้น แล้วตัวเองเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกัน เป็นอาหรับด้วยกันทำไมเอาแค่สงครามน้ำลาย นะครับ ก็จะถูกคำถามจากประชาชนภายในประเทศ มาตรการกดดันที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นจากบรรดาชาติอาหรับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นในระยะอันใกล้ นะครับ มาตรการเหล่านั้นเนี่ยถ้าเราดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาผมขออนุญาตยาวนิดนึงนะครับในประเด็นแรกนะ
ได้เลยค่ะ
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เครื่องมือทางการระหว่างประเทศที่ชาติอาหรับเหล่านี้ใช้ แล้วค่อนข้างมีพลัง ต่อรองอำนาจต่อรองสูงเนี่ยก็คือเครื่องมือน้ำมัน นะครับ แล้วในวันนี้เครื่องมือนั้นก็ยังคงใช้งานได้นะครับ ดังนั้นพอเราพูดถึงมาตรการรูปธรรมที่ชัดขึ้นจากฝั่งอาหรับ แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรทางการค้า นะครับ การลดความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็อาจจะครอบคลุมเรื่องของการใช้น้ำมันเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือ เพราะว่าก็ยังคงเป็น ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ต้นทุนทางเศรษฐกิจที่ยังสำคัญอยู่ แม้ว่ามันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ตามนะครับ แต่ในวันนี้ก็ยังคงมีความสำคัญ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะกระทบต่อพวกเราทุกคนในโลกนะครับ เพิ่มเติมไปจากการขยายมาสู่ทะเลแดง นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรื่องทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็คงจะต้องจับตาดูมากขึ้นในเรื่องราคาสินค้า แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะเรื่องของสงครามอะค่ะไม่ว่าจะเป็นครั้งนี้หรือว่าทุกสงครามเลยนอกจากเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ตึกรามบ้านช่องที่เสียหายความเสียหายต่างๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเรื่องของต้นทุนมนุษย์ค่ะการเสียชีวิตการที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากอะค่ะ เรื่องนี้มันจะจบลงได้ยังไงบ้างคะอาจารย์เราพอจะเห็นการตกลงกันแบบยุติหรือแบบสงบสุขไร้ความรุนแรงเราพอจะมีเหตุการณ์เห็นโอกาสนี้เกิดขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ครับคือผมคิดว่าแรงกดดันที่มีต่อ พูดตรงๆว่าตัวแสดงหลักๆที่ทำให้เกิดความสูญเสียตรงนั้นเนี่ยในวันนี้ก็คือรัฐบาลเนทันยาฮูนะครับของอิสราเอล เป็นตัวแสดงหลักเลยตัวแสดงรองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกานะครับที่จุดยืนท่าทีทางการทูตการเมือง แล้วก็ท่าทีปฏิบัติการทางการทหารในภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างที่จะ support นะครับบทบาทของอิสราเอลให้ยังคงเดินหน้าแล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียของพลเรือนที่ไม่ใช่พลรบในฉนวนกาซาและก็รวมถึงเวสต์แบงก์ด้วยนะครับอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าความสูญเสียในฝั่งของเวสต์แบงก์ก็มีอย่างต่อเนื่องแม้ปริมาณมันอาจจะไม่ได้ เยอะแบบมโหฬารเหมือนในฝั่งกาซาก็ตามนะครับ จำนวนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเสียชีวิตอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันรวมไปถึงประชากรอีกจำนวนมากชาวปาเลสไตน์เนี่ยที่กลายเป็นผู้พลัดถิ่น ภายในประเทศตนเองหรือกระทั่งต้องลี้ภัยออกมาภายนอกเนี่ยอีกจำนวนมากตีซะว่าเป็นส่วนใหญ่ของประชากรประเทศแล้วตอนนี้นะครับ เกิน 50% แน่ๆนะครับแต่ตัวเลขผมอาจจะไม่ได้ดูชัดๆว่าเท่าไหร่แต่เกินครึ่งแน่นอนของประชากรทั้งประเทศตอนนี้นะครับนี่คือบรรดาโจทย์ที่ ความยืดเยื้อของมันเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นคำถามเหมือนประเด็นแรกที่ผมได้นำเรียนไปเป็นคำถามไปยังบรรดาชาติอาหรับที่รายล้อมเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องแบกรับต้นทุนตรงนี้โดยตรงมากกว่าชาติอื่นๆทั้งในเรื่องของการดูแลนะครับคนปาเลสไตน์ที่อาจจะต้องพลัดถิ่นแล้วก็ลี้ภัยออกมาอย่างประเทศอย่างอียิปต์อย่างจอร์แดนนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รวมถึงการที่ประเทศอาหรับ ที่ร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะอย่างพวกซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตอะไรพวกนี้นะครับ เคยดำเนินการที่ผ่านมาก็มักที่จะไม่ค่อยแทรกแซงการสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์สักเท่าไหร่นักแต่มักจะเล่นบทบาทเจ้าบุญทุ่มนะครับคือให้เงิน นะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลชีวิตชาวปาเลสไตน์ในกาซาให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นพูดง่ายๆคืองานสังคมสงเคราะห์พอวันนี้เนี่ยสภาพ ของบ้านเรือนมันอยู่ในระดับที่อยู่อาศัยไม่ได้แล้ว อาจจะต้องเริ่มนับจากหนึ่งใหม่เงินลงทุนที่พวกเขาจะต้องควักเนื้อจ่ายเนี่ยก็จะต้องมากขึ้นถ้าไม่จ่ายก็ตอบคำถามประชาชนตนเองก็จะอยู่ลำบากอีกนะครับจะโดนแรงเสียดทานภายในการเมืองภายในประเทศอีกนะครับนี่คือบรรดาแรงกดดันที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้น คำตอบก็คือว่าวันนี้เรายังเห็นไม่ชัดเลยว่ามันจะยุติลงเมื่อไหร่แต่การพัฒนาการไต่ระดับของปัจจัยเหล่านี้มันจะค่อยๆกดดันบรรดาชาติอาหรับให้ต้องออกตัวแรงมากขึ้นเพื่อให้ยุติปฏิบัติการนี้ให้ได้ที่สุดนะครับแล้วพวกเขาอาจจะต้องจำเป็นต้องหาทางลงให้กับรัฐบาลเนทันยาฮูด้วยเพราะฝั่งนั้นเนี่ยก็เผชิญกับแรงกดดันภายในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องลองดูอีกสักระยะ1เดือนข้างหน้าว่าพัฒนาการตรงนี้มันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับการกดดันแรงเสียดทานต่างๆที่ค่อยๆก่อตัวนี้ในระยะ1เดือนนี้มันจะแรงขึ้นจะชัดขึ้นนะครับเร็วขึ้นอันนี้ก็น่าจับตาดูว่า เดือนหน้าเราอาจจะลองคุยกันอีกรอบก็ได้นะครับว่ามันโอกาสเป็นยังไงแล้วนะครับ
ค่ะจากสงครามของอิสราเอลฮามาสเนี่ยค่ะมันขยายตัวไปเป็นหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะเรื่องของทะเลแดงเองก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อมโยงของตัวอิสราเอลฮามาสเช่นเดียวกันค่ะแล้วถ้าในเรื่องของโอกาสการขยายตัวไปสู่เหตุการณ์อื่นๆล่ะคะอาจารย์มองว่ามันจะขยายตัวไปเป็นสงครามเช่นสหรัฐอิหร่านด้วยได้ไหมคะหรือมันจะเป็นเหตุการณ์อะไรอื่นๆที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดได้ไหมคะ
คือผมมองว่าในระดับของสงครามเต็มรูปแบบ นะครับระหว่างตัวแสดงอื่นใดที่นอกเหนือจากอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยยังคงเป็นไปได้ยากไม่ว่าจะเป็นระหว่างอเมริกากับอิหร่าน หรือกระทั่งอเมริกากับ รัสเซียสมมุตินะครับอย่างนี้คงจะเป็นไปได้ลำบากนะครับกรณีของรัสเซียยูเครนมันก็เป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วว่ามหาอำนาจที่ back up เนี่ย ไม่มีความ ยังไงเขาเรียกว่าไม่พร้อมนะครับแล้วก็ไม่สะดวกใช้คำนี้แล้วกันนะฮะไม่สะดวกจะเปิดหน้ารบกันโดยตรง นะครับเพราะงั้นการขยายวงของมันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสงครามตัวแทน นะเป็นสงครามตัวแทนสองนะครับสงครามตัวแทนเหล่านั้นปฏิบัติการในพื้นที่ที่ เป็นลักษณะสงครามตัวแทนระหว่างมหาอำนาจที่สนับสนุนเบื้องหลังเนี่ยก็จะเป็นไปในลักษณะของการ รบเพื่อป้องปราม มากกว่าที่จะรบเพื่อพิชิต นะฮะเราก็เห็นหลักฐานแบบนี้นะครับในปรากฏการณ์ที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่ 7 ตุลาเป็นต้นมาเนี้ย จริงๆแล้วทางฝั่งของอเมริกากับอิหร่านก็กระทบกระทั่งกันมาหลายเคส ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักๆที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวกันก็คือการลอบสังหารนายพลกอเซมสุไลมานีที่อิรักนะครับที่แบกแดดเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการปะทะกัน นะครับการทะเลาะกันระหว่างอิหร่านกับอเมริกาเพราะงั้นต่างฝ่ายต่างก็ตัดกำลังกันแบบนี้นะครับอยู่เป็นระยะอยู่แล้วทีนี้ในเหตุการณ์ตั้งแต่หลัง 7 ตุลาก็คือที่ฮามาสเริ่มเปิดปฏิบัติการก่อนต่ออิสราเอลแล้วโดนโจมตีกลับเนี่ยนะครับจนกระทั่งลากยาวมาถึงทุกวันนี้เนี่ย การโจมตีต่อกันก็ปรากฏเป็นประปรายนะครับทั้งที่ซีเรียที่อิรักรวมไปถึงในแถบทะเลแดง นะครับแล้วก็รวมถึงบทบาทของอิสราเอลในการโจมตีไปยังสนามบินดามัสกัสสนามบินอาเลปโปที่ซีเรียเพื่อที่จะ ป้องปรามไม่ให้มีการส่งกำลังบำรุงและก็ปฏิบัติการทางอากาศมาจากฝั่งนั้นเพื่อที่จะมาอ้อมปิดล้อม โจมตีอิสราเอลจากอีกด้านของชายแดนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแบบแผนเหล่านี้นะครับเป็นการขยายวงเพื่อจำกัดวงดูย้อนแย้งนิดนึงนะฮะออกแนวเกสซิโนวาหน่อยๆก็คือเป็นการขยายวงของการสู้รบเพื่อที่จะจำกัดวงไม่ให้ตัวแสดงเหล่านั้นเข้ามาอย่างเต็มตัวเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีปัจจัยเหนี่ยวรั้งค่อนข้างมาก ที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ